สัมปจิตฉามิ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  สัมปจิตฉามิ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 สัมปะจิตฉามิสัมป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 จิตฉามิ สัมปจิตฉามิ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 สัมปจิตฉามิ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  สัมปจิตฉามิสัมปปจิตฉามิสัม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 ปจิตฉามิ สัมปจิตฉามิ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  สัมปจิตฉามิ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  สัมปจิตฉามิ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  สัมปจิตฉามิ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  telefon, สัมปจิตฉามิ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  สัมปจิตฉามิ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  ส,ส,ส,สัมปจิตฉามิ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  สัมปจิตฉามิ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  ส, atorium, ส, dings, สัมปจิตฉามิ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  สัมปจิตฉามิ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 